สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการ ดาวน์โหลดโปรแกรมเบี้ยยังชีพ มาลงเครื่องนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ Delsnet ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ปรากฏหน้าจอภาพให้เลือกโปรแกรมบริหารเบี้ยยังชีพ จากนั้นคลิกที่ดาวน์โหลด โปรแกรมจะทำการดาวน์โหลด เมื่อเปิดหน้าจอนี้นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ obt สองหนึ่ง ดอท อี เอ็กซ์ อี นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ กด ปุ่มถัดไปนะครับ ข้าพเจ้ายอมรับ next นะครับ แล้วก็ next next ไปเรื่อยๆนะครับ เราไปลองไปดูที่ตัว shortcut นะครับ ตัวที่โปรแกรมจะมีเมนูจะมี นะครับ shortcut เบี้ยยังชีพนะครับ จะมีส่วนของเมนูสักเพิ่มมานะครับ มีเบี้ยยังชีพนำเข้าและก็ลงทะเบียน ให้เราคลิกที่ เบี้ยยังชีพนะครับ O obt นะครับ วิธีใช้งานนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มนี้